ของประเทศไทยเราเนี่ยนะคะก็ยังเหลืออยู่บางสิ่งนะที่ยังไม่สามารถที่จะยึดครองได้แต่อย่างที่ทนายนกเขาได้บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนแหละนะคะเอาเบื้องต้นเนี่ยที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย เดินหน้าต่อและยังปล่อยกันต่อไปเนี่ย แล้วหนึ่งนะคะยังไม่รวมกรณีการให้สิทธิ์ต่างชาติเข้ามาครอบครองที่ดินหรือว่าดินแดนของประเทศไทยได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทนายนกเขาย้ำมากๆมาที่คุณจตุพรบ้างค่ะแหมการเมืองตอนนี้
อืม
ครับ
ดูชุลมุนชุลเกดีเหลือเกินขอเริ่มต้นแบบนี้ก็แล้วกันสื่อบางสำนักพาดบอกว่า ปิดสวิตช์ลุงป้อมแล้วจ้า
คือเป็น เป็นกลเกม ในการแยกสลายพรรคการเมือง ซึ่งก็เคยทำตอนพรรคไทยรักไทย
ใช่ใช่
ในการเข้าควบรวม เพราะฉะนั้นการควบรวมตั้งแต่พรรคเสรีธรรม ความหวังใหม่นี่ก็ไปไม่ครบ แล้วก็ชาติพัฒนาก็ถูกประเด็น ทางการเมืองไปกด โดยเฉพาะคดีเรื่องคลองด่าน ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นการทุบ เพื่อให้สยบราบคาบ ถามว่าแล้วขณะนี้เนี่ยทิศทางมันจะนำไปสู่
อืม
แบบปีสี่สี่แบบปีสี่แปดหรือไม่ ผมมองดูว่า นะครับแม้ว่าอยากจะได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่าย
อืม
วันนี้เอาเรื่องการแจกใบเหลือง
คุณชาญพวงเพชร
กรณีการเลือกตั้งนายกอบจ
อืม
ปทุมธานีเนี่ย
ค่ะ
เอาเหตุวันที่คุณทักษิณไปงานนะ
อืม
ที่มีการจัดเลี้ยง
<laughs>
และจัดให้มีมหรสพ
อ่า
ไม่เอากรณีอื่นเลย
อืม
เอากรณีนี้กรณีเดียว ในการแจกใบเหลือง แล้วการแจกใบเหลืองนี่มันดีอยู่อย่างก็คือว่า ใช้ผู้สมัครชุดเดิม
อืม
คุณชาญก็มีสิทธิ์ลงสมัคร ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเปลี่ยนผู้สมัคร
อืม
ใช่
เห็นไหม คือถ้าคนเรามันคิดจะชนะทุกอย่างเนี่ยเห็นไหม ไอ้เรื่องง่ายๆแบบนี้ไม่ดูวันที่คุณไปนั่นแหละ เป็นวันที่ทำให้ คุณชาญก็ได้รับแจกใบเหลือง
อืม
มีการจัดเลี้ยงมีมหรสพ ตามที่กกต.ได้มีการวินิจฉัย ก่อนหน้านี้ไม่มองเรื่องกรณีของตากใบ
อืม
เกือบขาดอายุความเลยนะ
อืม
แล้วความจริงเนี่ยนะครับ ถ้าคนที่ต้องคดีเรื่องนี้ลองทบทวนช้าๆเนี่ย นะครับคุณสมบัติหนึ่งก็มีหนึ่งในสสที่เป็นของพรรคเพื่อไทยชุดปัจจุบันนะ
อืม
คือ คือขนาดเสมือนหนึ่งว่าโอ้โหยิ่งใหญ่มากมายเหลือเกิน
อืม
นะครับ วันนี้ก็เช็คเช่นเดียวกันกรณีนะครับ ตัดญาติขาดมิตรกับพลังประชารัฐ แต่ก็เอาลูกพรรคเขามาครึ่งหนึ่ง
อืม
เช่นเดียวกับเอาลูกพรรคของคุณหญิงหน่อยไปยกพรรค ถามว่าหลักการเมืองที่ถูกต้องเนี่ย นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อการวินิจฉัยคุณสมบัติของคุณเศรษฐาเนี่ย มันมีเรื่องจริยธรรมอยู่ในนั้นเนี่ย และที่สำคัญเนี่ยนะครับตัวเองก็มาบอกว่าจะเลือกซีกไหน วันนี้พอสสประชุมส่งเรื่องกรรมการบริหารพรรคมันก็ไม่ได้เป็นอย่างอื่นเพราะช่องทางเดียวเนี่ย ที่พลังประชารัฐจะสู้ได้คือข้อบังคับพรรค
อืม
ซึ่งอิงพรบพรรคการเมือง แต่ว่าวิธีประกาศ นะครับไม่เอามาร่วมเนี่ย
เออ
นะครับและก็เอาคนนอก
อ่า
เข้ามาดำรงตำแหน่งแทน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นดอกเตอร์นฤมลคุณอัครา
อ่า
ได้ข่าวว่าพ่อของ คุณอรรถกรเนี่ยคุณอรรถกรเนี่ยเป็นไม่ได้เพราะว่าเป็นสสพลังประชารัฐ
เอาแต่เห็นแกบอกแกไปกรอกประวัติอะไรเรียบร้อยแล้วหรือ
ก็ ก็กรอบประวัติก็เป็นไม่ได้ไง
อ๋อ
เพราะว่ายังเป็นสสพลังประชารัฐแต่คนที่มาแทนคือคุณพ่ออรรถกรน่ะ
อ๋อ
คุณอิทธิ นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันไปแต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นนะ ทำให้บิ๊กป้อมเนี่ย ซึ่งละลาละลังมาโดยตลอด นะครับเพราะว่าหลังจากการยึดอำนาจ ผู้ที่ถูกยึดมีช่องสัมพันธ์ความจริงก็หลายช่องนะแต่ช่องสัมพันธ์หลัก
อืม
ก็คือผ่านบิ๊กป้อมนะ ตัดกันไม่ขาดกันเสียทีหนึ่ง แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าตัดกันขาดแล้วล่ะ นะครับ
อืม
คือดูเสมือนหนึ่งว่าบัดนี้ก็มันเบ็ดเสร็จนะครับในส่วนประชาธิปัตย์ก็มายี่สิบเอ็ดเหลือสี่
อืม
แต่ละพรรคการเมืองนี่เข้าไปร่วมคุณเสรีพิสุทธิ์หนึ่งเสียงก็ประกาศถอนตัว นะครับ แล้วก็จะแถลงในวันศุกร์ ความจริงเรื่องหัวข้อที่จะแถลงควรจะแถลงเรื่องไปพบชั้นสิบสี่
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่คนไทยอยากจะฟังกันเสียมากกว่า
ค่ะ
คือสถานการณ์ทุกอย่างที่ออกมาอันเป็นผลเนี่ย คือมันมาเปิดเขาเรียกว่ามาหงายไพ่ทุกใบ One Vision for Thailand เนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ่อนคาสิโน นะครับ ซึ่งมาในนาม Entertainment Complex เนี่ย ความจริงราชรินนามัยเนี่ย ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งไม่เกี่ยวกับสถาบันนะ
อืม
เป็นองค์กรที่มีหนี้สินติดตัวอันล้นพ้นนะ
ใช่ใช่
นะครับซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเรื่องการบริหารไม่ว่าอะไรใครทั้งนั้นนะ แต่ว่า มันมีใครต้องการจะเอาชื่อมาในโครงการถึงสองแสนล้าน
แต่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่สนามม้าถูกเอาคืนเนี่ยก็ไม่เห็นประกอบกิจการอะไรแล้วนะ
นะครับก็ก็ไม่มีแต่แต่ว่าชื่อเนี่ย
เออ อืมแต่ชื่ออยู่
ชื่ออยู่นะครับสถานที่ก็ไม่ปรากฏชัด
อืม
คือณขณะนี้เนี่ยนะครับคือพี่น้องชาว คลองเตย
อืม
นะครับ นั่นก็เป็นเป้าหมายหนึ่ง ลาดกระบังหนองจอก ก็เป็นเป้าหมายหนึ่ง
อืม อืม
แต่ลาดกระบังหนองจอกนั้นมันมีที่แต่มันไม่สวย มันไม่ได้อยู่ริมน้ำ Entertainment Complex ในโรงแรมระดับหกดาว
ใช่ใช่ อืม
ไก่ย่างอย่างห้าดาวเลย <laughs> โรงแรมมันหกดาวเนี่ย
เผลอๆอาจจะเวนคืนในช่วงที่กระเพาะหมูนะบริเวณบางน้ำผึ้งก็ได้
ลามไปบางกระเจ้า
เออบางกระเจ้าบางน้ำผึ้งนั่นแหละ
ครับ
เออ
คือ คือมันเป็นแอเรียเดียวกัน
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่านี่ครับ รวมกระทั่งการถมทะเลที่บางขุนเทียน
อืม
คือทุกเรื่องนี้นะครับมันไม่ได้คิดเปล่าๆแต่ว่าการใช้เนี่ยนะครับหน่วยงานเพื่อที่จะทำให้คนคิดได้ว่า
อืม อืม
รวมกระทั่งเรื่องภาษาอังกฤษนะครับรอยัลสยามเฮเว่น
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะนำมาใช้อะไรเลย
อืม
แต่เจตนาพิเศษแบบนี้เนี่ย สร้างความเสียหาย และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ การที่เอาเงินมาลงทุนสองแสนล้านเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะถ้าไม่มีกระบวนการการจัดการ
ใช่
ได้ข่าวว่าเป็นทุน มาจากเกาหลีใต้บ้างส่วนจะมาชาติไหนอะไรก็แล้วแต่แต่
อืม
แต่ว่าพอถึงที่สุดนั้นเนี่ยนะครับนี่แห่งเดียวนะ นะครับที่จะ เปลี่ยนแปลงประเทศไปตลอดเหมือนกันนะ ต่อไปภูเก็ตก็จะมีขนาดไซส์ขนาดนี้
อืม
นะครับเชียงใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นเมืองที่มีความสงบต่อไปก็เป็นเมืองบ่อนเหมือนกัน
อืม
นอกจากกงสุลสหรัฐแล้วยังมีบ่อนอีก
อืม
โคราช นะครับขอนแก่นสงขลาอะไรต่อไปละเนระนาดกันไปหมดรวมแปดแล้วก็ปลายปลายปลายก็จะเปิด
ใช่ใช่ปลายเปิด
คือประเทศของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนนะครับภาพลักษณ์ไปตลอดกาล
อืม
เพราะว่าเวลาเราสร้างบ่อนเนี่ยมันจะแตกต่างไปจากไอ้ประเทศข้างบ้านเนี่ย
อืม
ที่ให้คนไทยไปลงทุนน่ะ แต่เรานี่สร้างเอาจริงเอาจังนะ การลงทุนแห่งละสองแสนล้านแปลว่าแห่งอื่นก็ต้องสองแสนนะ
อืม
ครบวงจรครบวงจร และก็มีระยะเวลาสามสิบปี ซึ่งเนี่ยนะครับ การพูดนำก็มาจากคนต้องคดีทุจริต นะครับ เป็นบุคคลต้องห้ามที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่ควรคบอ่ะ
ใช่
และบ้านเมืองเราก็ต้องแลกกับความสูญเสียกันทั้งปวง คือผมว่าเนี่ยนะครับ พี่น้องประชาชนก็หลังจากฟังพวกเราเมื่อวานนี้
อืม
นะครับต่างก็เริ่มมีความอึดอัดนะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้น คือคุณทำเรื่องคาสิโนมันสูญมันเสียเสียหายอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าทำไมไม่เปิดทีเดียวทั้งแปดแห่ง
อืม
นะครับเอาชื่อแรกขึ้นมาเนี่ย เพื่อความประสงค์อะไร สิ่งเหล่านี้มันคือความเสียหายทั้งสิ้น นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับคือถ้าคิดโดยไม่ได้แคร์ความรู้สึกของประชาชนนะ ท้าเลยก็เวนคืนเอาคลองเตยดูดิพี่น้องก็จะอดทนกันได้หรือเปล่า
อืม
เห็นไหม คือคือการเอาคนจนประชาชนออกแล้วเอาบ่อนเข้าเนี่ย
อืม
ผมว่านี่นะครับ มันกระทบกระเทือนความรู้สึก
ก็เหลือแปลงเดียวตรงนั้นน่ะสวยสุดแล้วเออ
นะครับ คือคือหมายความว่าคือถ้าคิดว่าจะสร้างให้กับคนจนได้อยู่อย่างมีคุณภาพชีวิต
อืม
แบบหลักการแฟลตดินแดง
อืม
ไอ้นี่ก็พอที่จะรับฟัง แต่ว่านี่นะครับเอาคนจนออกเอาบ่อนเข้ามาเนี่ย
อืม
แล้วข้างในก็มันก็กลวงอยู่แล้วคนไทยได้เพียงแค่ชื่อ
ใช่ ใช่ใช่
นะครับไอ้นี่เพราะเขา มีภาระหนี้ก็ร่วมพันนะ
อืม
นะครับแต่ว่าไอ้โครงการที่ไปลงสองแสนล้านเนี่ย เราต้องสังเวยกับคนร้ายที่อยู่อาศัยเนี่ย เพื่ออะไร เพื่อประเทศนี้จะเป็นประเทศอบายมุขที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนี่ไง
แต่ตามโครงสร้างนี่
ใหญ่ที่สุด
นายกรัฐมนตรีเป็นนายบ่อนเองนะ
อ่ะ
เขาเป็นประธานประธานบอร์ด
มาแจกไพ่เองหรือเปล่าล่ะ
<laughs> ประธานบอร์ดบ่อน
คือเราพาประเทศมาเป็นแบบนี้ได้ไง
<laughs> อืม
นะครับและที่สำคัญที่สุดนั้นมันมาสร้างความเสียหาย เรื่อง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 ที่ดินเก้าสิบเก้าปีก่อนนู้นนี่นี่ต้องเอาไว้ได้บ่อนเอาได้นี่เอาได้
อืม
ดิจิตอลวอลเล็ตเพียงแค่จัดจังหวะเท่านั้นเอง นะครับเอาเงินไปให้กลุ่มเปราะบางก่อนเป็นเงินสดครึ่งหนึ่ง
อืม
ที่เหลือก็ดิจิตอลวอลเล็ตต่อ แผ่นดินก็ขาย
อืม
เก้าสิบเก้าปีไม่รู้ข้างหน้าคืออะไรนะ นะครับสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์เป็นยังไงก็ไม่รู้
อืม
ถ้าพวกนี้ได้แลนด์บริดจ์ก็ไม่เหลือ
ใช่
นะครับนั่นก็ต้องไปฟาดกับพี่น้องชาวใต้ สามแสนไร่ ซึ่งคนไทยอาจจะต้องมุดอุโมงค์เข้าไปโผล่นะครับอำเภออะไรดินแดนตรงนี้โผล่ดินไม่ได้
อืม
เรามาอยู่ในประเทศไหนกันแน่เนี่ย ใครเอามาให้เพ่นพ่านสร้างความเสียหายกับบ้านเมืองกันถึงขนาดนี้ วันนี้ก็ลงพื้นที่เชียงราย นะครับ
อืม
เพราะว่าเชียงรายครั้งที่แล้วแพ้นายกอบจนะ หลายคนอาจจะมองไม่เกี่ยวกันนะเขากลุ่มที่อยู่เดิมเขาใช้สู้ในนามอิสระสู้กับพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ
อืม
นะครับจดหมายออกสองจังหวัดเชียงรายกับเชียงใหม่ เชียงใหม่เชียงใหม่แพ้คู่ขี้เชียงรายแพ้
อืม
นะครับชุดอิสระเขาชนะ เวลานี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเถอะนะครับคือจะเดินเกมอย่างไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่า แม้ว่าจะไม่เกี่ยวข้องจะอ้างไงก็แล้วแต่แต่มองเราก็มองพอที่จะมองออกเหมือนกับปทุมธานีที่โดนใบเหลือง
อืม
นะครับ คือทุกจังหวะย่างก้าวเนี่ย แต่ผมก็เชื่อว่าคงอีกไม่นานนะ คือถ้ากระบวนการในการตรวจสอบเอาจริงเอาจังเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย ขยับตามเวลาเนี่ยนะครับอย่างไรก็ไม่ทันเลือกนายกอบจหรอก
อืม
อืม
กรณีของคุณอุ๊งอิ๊งก็ตามแม้กระทั่งว่าวันนี้เนี่ยนะครับ จะมีรายชื่อรัฐมนตรีส่งเข้ามาเนี่ยตรวจสอบยังไงก็แล้วแต่
อืม
ท้ายที่สุดนั้น เมื่อตัดสินใจเป็นคนเลือกและเลือกคนที่ไม่ตรงกับพรรคการเมืองเสนอเนี่ย นี่ก็จะกลายเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่ง คือความขัดแย้งมันเต็มไปทั่ว แม้กระทั่งในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มี ก็มีเรียงกันตามลำดับ นะครับพลังประชารัฐนี่เจ๊งบงไปแล้ว นี่รวมไทยสร้างชาติ นะครับจะอย่างไรก็ตาม แต่เลขาพรรคไม่ได้พรรคนี้จะมีปัญหากันหมด
ใช่
นะครับนี่ไม่นับว่าปัญหาปัญหากันเองในภาคประชาชน วันนี้ผมก็คุยกับคุณจอมขวัญก่อนจะเข้ารายการเนี่ย ว่าเมื่อนักการเมืองเนี่ยนะครับ ไปรวมไปรวมรวมกันได้
อืม
นะครับเรื่องอำนาจผลประโยชน์ สิ่งที่เขาไม่คาดคิดอย่างหนึ่งก็คือภาคประชาชน ก็กำลังรวมกันอย่างช้าๆอย่างมีนัยยะสำคัญ คือประชาชนที่เราพูดกันมาร่วมสองปีก็เริ่มเข้าใจตามลำดับว่า ว่าท้ายที่สุดนั้นมันเหลือแต่ประชาชนจริงๆทุกฝ่ายเนี่ยนะครับที่ออกไปต่อสู้บาดเจ็บล้มตายติดคุกกันระนาว บ้างก็ล้มละลาย นะครับถูกยึดทรัพย์ยึดบ้าน ถามเลยตั้งแต่พันธมิตรนะครับนปชกปสกปทเพื่อมาได้รัฐบาลอย่างเงี้ย ถามแล้วใครจะไปชุมนุมทำแมวอะไร <laughs> คือแต่ว่าพรรคภาคประชาชนเนี่ย ก็เริ่มที่จะมีการ นึกและมีความมีความคิดอ่านกันตามลำดับว่า เราปล่อยบ้านเมืองไว้แบบนี้ไม่ได้ ภาพนี้นะครับของกลุ่มทุนซึ่งความเป็นจริงนั้นเนี่ย มันไม่ควรที่ออกมาขยี้หัวใจคนไทยนะ ทุกนโยบายเนี่ยนะครับที่จะมีการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าเรื่องความเหลื่อมล้ำพลังงานอำนาจเหนือการตลาดทั้งหลายเนี่ย ไม่มีทางที่จะแก้ไขปัญหาได้เลย เพราะระหว่างนักการเมืองที่มีอำนาจประโยชน์กับกลุ่มทุนผูกขาด พวกเดียวกัน
ใช่
และประชาชนนะครับ ก็จะถูกแซงถูกสร้าง ว่ามีความสำคัญ เช่นเดียวกับชาวนาที่เป็นกระดูกสันหลังของชาตินั่นแหละ ประชาชนก็ถูกหยิบยกมากล่าวอ้างเพื่อผลประโยชน์ นะครับจากการสูบเลือดสูบเนื้อภายในชาตินี้กันทั้งสิ้น ผมว่าเราเดินกันมาถึงจุดที่ ใกล้ที่จะจบกันเต็มทีแล้วนะ คือในยามที่ประชาชนอ่อนแอเนี่ยนะครับจากภาวะทางเศรษฐกิจ แต่ต้องไม่ลืมว่าประชาชนทุกภาคฝ่ายที่ต่อสู้กันมานั้น มันมีความเจ็บช้ำ ไม่มีใครไม่เจ็บประชาชนทุกฝ่ายเจ็บกันหมด กับภาพที่ปรากฏในวันนี้ ยกเว้นประเภทพวกบ้าคลั่ง นะครับกับนักการเมืองชนิดไม่ลืมหูลืมตานะครับซึ่งก็มีจำนวนไม่มาก
อืม
แต่ประชาชนที่เขาเดินทางมาต่อสู้ด้วยวาดหวังว่าเจตนาให้บ้านเมืองเกิดความเปลี่ยนแปลงจากทุกภาคฝ่ายนั้นนั่นคือเป็นจำนวนมาก
ใช่
ผมว่าเนี่ยนะครับถ้าเราตั้งหลักอะไรกันได้เนี่ย สิ่งที่โดนกันมาตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีนี้เนี่ย ประชาชนถูกหลอกกันทุกภาคฝ่าย
ใช่
ถูกใช้มาเป็นเครื่องมือ ภาพที่เห็นเนี่ยนะครับในงานเลี้ยง ผมเห็นมาหลายภาพก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
นะครับ แต่พูดวันเวลาพูดก็ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครฟัง จนกระทั่งว่าเขามาโชว์ใบเสร็จเอง
อืม
และในยามที่บ้านเมืองมันมีสภาพแบบนี้เราจะหันหน้ากันไปพึ่งใคร นอกจากหันหน้าพึ่งกันเอง
อืม
นะครับว่า สภาพของบ้านเมืองณขณะนี้ มันไม่มีทางที่จะเริ่มต้นอะไรได้เลย คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับรวยกระจุกจนกระจายกันแบบนี้
อืม
แล้วแล้วประชาชนเนี่ยคนจนมันยิ่งจะจนหนักกว่าเดิมนะ
ใช่
มันไม่มีทางจะโงหัวขึ้นมาได้เลย ไอ้คนรวยมันก็รวยกว่าเดิม
อืม
ในเพราะว่าคนจนมันจนกว่าเดิมนะครับความรวยก็ไปเพิ่มกับคนกลุ่มเดียว
อืม
แล้วคนกลุ่มเดียวนี้นะครับก็อยู่ในอำนาจและผลประโยชน์ไม่ว่าใครจะมามีอำนาจก็ตาม จำปากผมไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าบ่อนนี่ประสบความสำเร็จ
อืม
ที่ดินและคอนโดเนี่ยนะครับเก้าสิบเก้าปีสำเร็จ ดิจิตอลวอลเล็ตสำเร็จ หรือแม้กระทั่งแลนด์บริดจ์สำเร็จแหล่งพลังงานนี่เราเจ๊งบงอยู่แล้ว เราจะเสียสูญเสียความเป็นชาติไปตลอดกาล
ใช่
นะครับแล้วเราจะสู้ที่ยากมากที่สุด นะครับเอาอำนาจไปสืบไปเอาอำนาจ ทั้งอำนาจเนี่ยนะครับ เงินตรา
อืม
นะครับไปอยู่กับคนละโมบโลภมาก และไม่มีความรักชาติบ้านเมืองเนี่ย
อืม
เรามีความสุ่มเสี่ยงมากที่สุด กับคนหิวอำนาจและหิวผลประโยชน์แล้วท้องมารซะด้วยไม่รู้จักพอ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็มีความวาดหวังกันว่า คือสภาพประเทศไทยใครก็ศึกษากันไปเถอะ เราอาจจะเจอนักการเมืองที่ทำมาหากินนะ แต่ว่าไม่มีใครกระกระเพาะครากเหมือนกับไอ้พวกพันอย่างนี้เลยนะ
อืม
เพราะแต่ละโครงการนั้นเนี่ยนะครับมันกินยาว บ่อนก็สามสิบปีแล้วก็ต่ออีก
อืม
ที่คอนโดก็เก้าสิบเก้าปีดิจิตอลวอลเล็ตก็โยงผลประโยชน์ในแต่ละเรื่องราว ถ้าแลนด์ปิดเก้าสิบเก้าปีไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าเมื่อถึงเวลานะเพราะไอ้พวกนี้ไม่อยู่สักคนแล้ว และก็จะไม่มีใครรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งสิ้นแต่เงินตราที่มันงอกมาที่ซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เราจะสู้เนี่ยนะครับยากเต็มทีไม่ว่าจะคูจะแบบคูหาเลือกตั้ง หรือจะการต่อสู้บนท้องถนนก็ตามเอาอะไรไปสู้
อืม
นะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็หมดลงหมดลงย่ำแย่ลงย่ำแย่ลงอีกฝั่งหนึ่งก็แข็งแรงแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แต่ละเรื่องราวที่มันเป็นการทำลายชาติ ไม่ว่าจากการขายชาติขายแผ่นดิน แม้กระทั่งเนี่ยนะครับเอาอบายมุขมายึดประเทศ นะครับแม้กระทั่งระบบเงินตราในซ่อนผลประโยชน์ต่างๆนะครับ
ใช่
ผมว่าเนี่ยนะครับเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ความเป็นจริงก็พูดกันมาหลายวันกันว่า สู้มันยากเหลือเกิน และเราโอกาสถูกจัดการก็ง่ายได้มาก
อืม
เพียงแต่ต้องรีบบอกนะครับเปล่งเสียงกับพี่น้องว่า เราต้องเตรียมมาหยุดยั้งเรื่องเหล่านี้ เรายังไม่ได้ชวนใครลงท้องถนนหรอกเพียงแต่ว่า แต่ละฝ่ายต้องร่วมกันคิดอ่านกันนะ
อืม
อืม
เพราะนะครับโอกาสที่จะสู้มันมันมันมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
ใช่
เพราะถ้าให้สำเร็จไปแล้วเนี่ย
อืม
เรายากนะ
ทีนี้พูดถึงเรื่องของการรวมพลังกันอะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะดูเหมือนในวันนั้นอ่ะคุณทักษิณก็จะพูดบนเวทีเหมือนทำนองว่าวันนี้ไม่มีแล้วพวกนั้นพวกนี้อยากให้ทุกคนมาสามัคคีกันร่วมกันสร้างชาติอะไรทำนองประมาณนี้คุณจตุพร
สร้างชาติหรือสร้างบ่อนนะ
<laughs>
สร้างชาติหรือขายชาติ
อืม
นะครับ สร้างชาติหรือทุจริตชาติ สร้างชาติหรือโกงชาติ มันก็เป็นคำถามกันหมด เป็นคำถามปลายเปิดกันทั้งหมด การสามัคคีคือคือสามัคคีเพื่อรักษาชาติบ้านเมืองนะ ไม่ใช่สามัคคีเพื่อการทำลายชาติเพื่อการขายชาตินะทำลายความเป็นชาตินะสามัคคีกันเถอะเพื่อจะร่วมทำลายชาติ
อืม
มันมีที่ไหนอ่ะ ถามดูสิครับว่าทำไมบรรพบุรุษของเราไม่ยอมให้เรื่องบ่อนแบบนี้
อืม
ทำไมเขาไม่ให้ที่เรื่องเก้าสิบเก้าปีอ่ะ ทำไมให้แค่สามสิบปี
อืม
ให้ครองได้เพียงแค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างเป็นคอนโด บ้านเนี่ยนะครับประยุทธ์เสนอยังเลี่ยงเลย
อืม
คอคอดกระยังไม่ให้เลยไอ้นี่จะมาที่แลนด์บริดจ์ซ่อนที่นะครับสามแสนได้ คือถ้าถ้าถ้าจะถมทะเลเพื่อจะทำบ่อนอย่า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 ได้ริคิดนะ
อืม
ผมพยายามมองโลกในแง่ดีว่าถมทะเลเพื่อที่จะป้องกันการกัดเซาะนะ แต่ว่าทุกอย่างนั้นเนี่ยนะครับ คือเราไว้ใจใครไม่ได้เลยนะ พี่น้องคลองเตยนะครับรีบคุยกันเถอะเชื่อผมเถอะ
เออผมว่าคลองเตยโดนแน่คลองเตยเนี่ยเป้าหมายหลัก
เออนี่ วิวสวย
อืม
คนที่อยู่คนจน
อืม
คนที่มาใหม่สองแสนล้าน
จริงๆคลองเตยเนี่ยมีพิมพ์เขียวอยู่แล้วนะ
ก็นั่นแหละแบบเราดูแบบนี่มันวางตรงไหนแบบที่ปรากฏสามมิติอะ
ไอ้ไอ้ตอนนั้นไอ้แบบ เออ อืม
วางตรงไหนอ่ะ ไปหนองจอกไม่ได้วิว
ไม่ได้หรอก
ไปลาดกระบังไม่ได้วิวนี่แม่น้ำเจ้าพระยาเจ้าพระยาริเวอร์
อืม
นะไม่มีที่ไหนแล้วแปลงใหญ่ขนาดนี้
อืม
มีที่ของคนจนเท่านั้นแหละ <laughs> ผมว่าพี่น้องนะครับปรึกษาหารือกันไว้เลยเอา
อืม
คือถ้าพี่น้องสามัคคีมันก็ยื้อกันได้ไม่ง่ายเหมือนกันนะ
อืม
ภาคใต้นี่ยังไม่ปักแน่นอนนะปักแน่นอนก็จะได้บอกพี่น้องก็ได้ถูก คือไม่มิฉะนั้นเนี่ยนะครับเราไม่ได้ขัดขวางความเจริญนะ ผมไม่เชื่อว่าการสร้างบ่อนคือการสร้างความเจริญการสร้างบ่อนคือการสร้างความชิบหายนะ
ก็จริงๆตัวเลขที่เขาศึกษามีวิจัยทั่วโลกนะ สมมติ ถ้าถ้าถ้าคุณได้รายได้จากบ่อนหนึ่งร้อยบาทนะ คุณต้องเสีย ค่าในการดูแลในการฟื้นฟูเนี่ย สามร้อยถึงห้าร้อยบาท ไม่มีความคุ้มเลย อืม
แล้วที่เขาพยายามจะเอาไอ้ตัวเลขใต้ดินให้เห็นว่าอู้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันแทนที่จะเอาให้มาอยู่บนดินมันจะดีกว่าไหม
นี่ บนบนดินแล้วใครได้ใต้ดินแล้วใครได้
อืม
ไอ้ที่ปล่อยปละละเลยเรื่องใต้ดินน่ะ รัฐก็ไม่ได้ได้นะ
ใช่
เอามาขึ้นบนดินเนี่ยรัฐก็ได้กระจี๊ดนึงแล้วก็ใต้ดินก็ยังอยู่นะ
ใช่
ใต้ดินก็ยังอยู่ไอ้ที่ได้มาใหม่ก็สู่เพิ่ม เอาลงทุนสองแสนล้าน ระยะเวลาสามสิบปี
อืม
ให้ประเทศเพียงแค่สามหมื่นห้า
อืม
มันมีที่ไหนผลประโยชน์อาจจะได้หนึ่งล้านล้านสองล้านล้านสามล้านล้านไม่รู้ แต่ว่ารัฐได้ตายตัว แรงข้าวห้าพันปีละพัน คิดได้ยังไง
ก็อย่างนี้ถ้าจะบอกว่าเอาใต้ดินขึ้นบนดินใช่ไหม หลายประเทศเนี่ยเขามีบ่อนการพนันอยู่แล้ว เขาก็เจอปัญหาบ่อนพนันออนไลน์เหมือนไทยนี่แหละ
อืม
มันก็เอาเข้าระบบไม่ได้แล้วก็ผู้ประกอบกิจการเขาก็ไม่เข้าระบบอยู่แล้ว แล้วคุณก็จัดการอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาใช้ เขาใช้ฐานจากต่างประเทศที่วนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ไม่เข้าอยู่แล้วอืม เหมือนเดิม
คือท้ายท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ประเทศมีแต่พังนะ มันมีคนได้ประโยชน์ แล้วคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศก็เริ่มเป็นคนนอกมากขึ้นทุกที
อืม
คนที่มาจากนอกก็เป็นคนในแต่ว่าคนคนไทยที่ไปเปิดประตูให้เนี่ย
อืม
คือคนที่ได้รับผลประโยชน์ คือไม่ว่าจะเป็นมิติเรื่องความมั่นคงก็สมคบต่างชาติ
ใช่
มิติในเรื่องผลประโยชน์ก็ต่างชาติ
อืม
ทุกเรื่องเป็นเรื่องต่างชาติทั้งสิ้นนะ เพียงแต่ว่าคนไทยในฐานะเจ้าของประเทศเนี่ย เราอาจจะไม่มีความรู้สึกวันหนึ่งพอเรารู้สึกเนี่ยวันนั้นเราไม่ทันแล้วนะ
อืม
แทบทุกธนาคารก็เป็นของต่างชาติแล้ว นะครับที่เราจะกำลังจะถูกยึดบ้านกันแบบไม่รู้สึกตัวโดยธนาคารที่เจ้าของเป็นคนต่างชาติ แต่ละเรื่องราวเนี่ยนะครับที่รัฐกำลังจะทำเนี่ย ถ้ามันเป็นผลประโยชน์ของชาติ นะครับ ผมไม่ขัดข้องแบบสามสิบบาทรักษาโรคทำไปเลย
อืม
แต่ว่าไอ้คุณมาทำบ่อน เห็นไหมจะรักษาทุกโรคแล้วข้ามมาทำบ่อนเลย นะครับแล้วก็ข้ามมาขายขายแผ่นดินขายขายชาติเก้าสิบเก้าปีเลยนี่ มันรับกันไม่ไหว ดิจิตอลวอลเล็ตก็อธิบายหลายรอบว่าผลประโยชน์มันอยู่ตรงไหน
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือความหายนะที่อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชน แม้ว่าคืนนี้จะบอกดึกกันสักหน่อยนะครับทั้งวันวันนี้ก็ทั้งวันเหมือนกันนะครับคือต้อง นะครับต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนผมมีความวาดหวังว่า คนไทยเนี่ยนะครับมีความเข้าใจ แม้ว่าจะอย่างช้าๆ แต่เริ่มเข้าใจมากขึ้นตามลำดับ นะครับและระดับตับฝั่ง ผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับคนไทย นะครับส่วนใหญ่ จะรักษาความเป็นชาติกันเอาไว้และก็จะหยุดยั้งพวกทำลายชาติพวกขายชาติทั้งหลาย
อืมก็ ค่อยๆตรึกตรองกันไปอย่าแต่อย่าตรึกตรองนานนะคะ <laughs> ระวังระวังตรึกตรองอยู่อ้าวชาติไม่เหลือแล้วนะคะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เร็วเขาเขาเอาเร็วแน่
เออนะคะอ่ะแต่เรื่องของการรับประทานอาหารเนี่ยอันเนี้ยหิวเราก็ต้องกินนะคะ